ก็จะได้มาร่วมลุ้นกันว่าเราจะมีจุดผ่อนปรนของการค้าเป็นอย่างไรกันบ้างในส่วนนี้นะคะ ท่านรองนายกรัฐมนตรีค่ะและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์หารือภาครัฐ ภาคเอกชน กับแนวทางของการเปิด และก็ยกระดับจุดผ่อนปรนค่ะ ที่จุดผ่อนปรนการค้ากิ่วผาวอก รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ร่วมประชุมภาครัฐและภาคเอกชนเพื่อหารือแนวทางการเปิดและยกระดับจุดผ่อนปรนการค้ากิ่วผาวอกและบ้านหลักแต่งที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ภายใต้โครงการพาณิชย์สัญจรชายแดนที่บ้านทุ่งข้าวพวงอำเภอเชียงดาวทั้งนี้อยากเห็นกิ่วผาวอกเปิดดำเนินการให้มีการค้าขายเกิดขึ้นระหว่างไทยและเมียนมาเช่นเดิมโดยกิ่วผาวอกได้เปิดจุดผ่อนปรนทางการค้ามาตั้งแต่ปี 2540 ทำการค้าขายระหว่างไทยเมียนมาเงินสะพัดปีละไม่ต่ำกว่า 300 ล้านบาทต่อมาในปี 2545 ได้ปิดดำเนินการจากปัญหาความมั่นคงของชาติโดยในขณะนี้ทุกฝ่ายต้องการให้รัฐบาลไทยเปิดจุดผ่อนปรนกิ่วผาวอกเพื่อคนไทยจะได้ทำการค้าขายกับเมียนมาเพื่อให้มีรายได้
ครับแน่นอนครับว่าทั้งนี้ท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้ลงพื้นที่จุดผ่อนปรนแต่อย่างไรก็ตามแต่ครับลองไปฟังเสียงแนวนโยบายของท่านก่อนในการลงพื้นที่ครับ
ความมั่นคง รวมทั้งกระทรวงพาณิชย์นะครับกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็ภาคเอกชน ซึ่งก็ประกอบด้วยทั้งหอการค้าสภาอุตสาหกรรมแล้วก็สภาเศรษฐกิจวัฒนธรรมไทยเมียนมา รวมทั้งภาคประชาชนรวมทั้งคนในพื้นที่ที่นี่ก็มีความเห็นตรงกันหมดว่าอยากเห็นด่านกิ่วผาวอกเปิดดำเนินการอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าอาจจะต้องรอความชัดเจนต่างทางฝากเมียนมา
ครับซึ่งทางด้านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับได้ลงพื้นที่จุดผ่อนปลนกิ่วผาวอกต้องรอความชัดเจนของทางฝั่งเมียนมาด้วยเนื่องจากว่าทางฝั่งเราดำเนินการไปแล้วทั้งอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็ต้องตอบรับในด้านนโยบายแต่เข้าใจว่าจะดำเนินหน้าไปด้วยกันทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็มีคณะทำงานที่ร่วมกันประกอบไปด้วยกระทรวงการต่างประเทศคณะกระทรวงพาณิชย์ฝ่ายความมั่นคงและภาคเอกชนที่เป็นเขาเรียกว่าผู้จะลงทุนลงในพื้นที่กิ่วผาวอกเข้ามารับฟังด้วยกันซึ่งขอความชัดเจนในการเปิดจุดผ่อนปลนกิ่วผาวอกก่อนว่าจะเป็นอย่างไรนะครับกับส่วนของภาคเมียนมาทั้งนี้เองครับ โอกาสเดียวกันนี้ทางด้านของเกษตรกรอำเภอเชียงดาวซึ่งเป็นพื้นที่หนึ่งที่มีการปลูกลำไยกันเป็นจำนวนมากเนี่ยก็ได้ยื่นหนังสือให้กับทางด้านท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับผ่านไปเลยโดยตรงเรื่องของการประกันราคาลำไยเกรด AA เลยนะครับเดิม17 บาทเนี่ยขอปรับเป็น25 บาทแล้วก็จากเดิมอีกเกรดหนึ่งนะครับเกรด A เดิม8 บาทขอเป็น15 บาทเกรด B เดิม4 บาทขอปรับเป็น8 บาทหรือว่าเกือบจะเท่าตัวในแต่ละเกรดอีกส่วนหนึ่งครับเกษตรกรผู้ปลูกกระเทียมแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ก็ได้รับโอกาสนี้ในการเข้าขอให้ทางด้านรัฐบาลเองเนี่ยเข้ามาประกันกระเทียมด้วยซึ่งถือได้ว่าเป็นพืชสวนครัวอีกประเภทหนึ่งที่มีการปลูกมากในส่วนของภาคเหนือฝั่งตะวันตกนะครับไม่ว่าจะเป็น ทางด้านแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงรายจะปลูกกันมากนะครับ จากเดิมกิโลกรัม 27 บาท จะขอปรับเป็น 40 บาทนะนี่ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่ทางด้านเกษตรกรนั้นสามารถยื่นความเจตจำนงให้กับทางด้านรองนายกรัฐมนตรีได้โดยตรง ซึ่งทางด้านรองนายกรัฐมนตรีเองคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ก็รับหนังสือตัวนี้ผ่านเข้าไปเพื่อประชุมพิจารณาอีกครั้งหนึ่งว่ามีความเป็นไปได้เช่นไรบ้าง
ค่ะ
ซึ่งจะจับเห็นประเด็นได้ว่าจากในส่วนของพื้นที่เชียงดาวเอง ภูมิศาสตร์ 1 เป็นแหล่งท่องเที่ยว
ค่ะ
2 เป็นส่วนที่จะสามารถทะลุออกทางด้านของสหภาพเมียนมาได้
ค่ะ
ดังนั้นทางด้านด่านกิ่วผาวอกในปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าเกิดสามารถพูดคุยกับฝั่งเมียนมาได้รู้เรื่องเนี่ยเราจะสามารถประหยัดเวลาในการเดินทางเข้าสู่ตัวเมืองชั้นในของเมียนมาได้เป็นอย่างมาก อันนี้ก็ต้องพิจารณาในขั้นตอนกันต่อไปครับ
ใช่ค่ะรวมถึงระบบเศรษฐกิจด้วยที่พี่น้องประชาชนก็อยากจะให้ระบบเศรษฐกิจเริ่มไหลเวียนแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะได้ไปอัปเดตข่าวต่อจากนี้กันนะคะหลังจากที่มีการหารือแล้วค่ะ
ครับ ใช่ฮะ ครับ